อ่ากี่กระสอบครับเต้าหนวด
รอบละร้อยร้อยร้อยถึงร้อยห้าลูกครับ
เออร้อยร้อยห้าลูกนะครับโอ้โห
เริ่มสี่ห้าสิบห้านะพี่
ครับ
อันนี้ห้าสิบห้า ซี พี สองลูกที่ ที่ขาดมาเฮ้ย
สุดยอดนะครับ
ของแกแปดลูก เมื่อกี้เราลงไปกี่ลูกแล้ว
อันนี้รอบสามแล้วนะครับรอบสาม นะครับเต้าหนวด
สี่ห้าหกอีกสองลูก
พันธุ์ข้าวดีนะครับ
อีกสอง
ผลผลิตสูงนะครับไก่ทองคำแปดเก้านะครับมีไก่ทองคำแปดศูนย์แล้วก็ ไก่ทองคำร้อยด้วยนะครับ